อ่าตอนนี้เรา มาถึงวังทองแล้วฮะ อ่าวังทองพิษณุโลก เรามาตุนเสบียงที่เซเว่นก่อนเซเว่น เซเว่นวังทอง เราได้อะไรมั่งเอาไว้กิน เก็บเก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ไง <laughs> เรามี เสบียงเสบียงไว้ขึ้นเขา เราต้องมีติดรถไว้สักสองอันสามอันนะครับเผื่อว่าเราขึ้นเขาทางไกลหน่อย แล้วก็นม อ่าแล้วแต่ชอบเลย ว่า ชอบแบบไหน ที่พลาดไม่ได้ นะ ลองกินซะหน่อยลองกินซะหน่อยอันนี้นะฮะก็เดินทางย้อนกลับไปขอนแก่น อีกยาวไกล แก้เมื่อยแก้ง่วงเพราะนี่เพิ่งตีตีสามตีสี่ เพิ่งตีสี่เองเพราะเรานอนมาน้อย ดื่มก่อน ก่อนขึ้นเขาซัดยาวๆอีกสามร้อยห้าสิบกิโล ก็ ไม่หวาน ไม่ไม่จืด เข้มๆมันๆนะฮะ <coughs> ทำไมเลือกกินยี่ห้อนี้ เห็นโฆษณา แล้วก็นานๆทีกินที ลองชิมดูลองชิม เยอะอยู่นะ สามอึกแล้วยังไม่หมดเลย อืม สี่อึก ห้าอึกเหลือหน่อย อื้อหือ หกอึกโอ้ เจ็ดสอง เราก็มีเสื้อชั้นในเสื้อกาด อันนี้จะเป็นเสื้อ เสื้อกันหนาว เอ้ยไม่ใช่เสื้อกันหนาวเสื้อกันฝน พอเราขับหน้าหนาวเนี่ย มันจะหนาวแน่นอนครับ พอเราใส่เสื้อกันฝนซับมาอีกสักหนึ่งตัว มันจะดูเทอะทะหน่อย แต่บอกตรงๆว่ามัน ช่วยได้เยอะ อืม ป้องกันลมปะทะเราครับ แล้วยิ่งอากาศเย็นๆเนี่ย ลมปะทะเรามันก็เยอะอยู่แล้ว ที่สำคัญกลางคืน เสื้อท้อนแสงเสื้อยังไงก็ได้ ผมเสื้อสายการช่างนะ ก็ใส่ไว้เผื่อ ดึกๆ ว่ามันช่วยเราได้เยอะครับสะท้อนแสง อ่า ใส่ไว้ <coughs> ป้องกันเดินทางไกล นู่นละแปดโมงเจ็ดแปดโมงค่อยถอด ใส่ฮุบดียังไง โหช่วยได้เยอะครับ ลมไม่เข้าคอไม่หนาวมาก ไม่ปะทะเต็มร้อย คราวนี้ขึ้นเขาหนาวแน่นอน ไป Let's go ลุยกันต่อ วังทองแล้ว